ยังมันมาเลย
ชายสองคนนี้ทำอะไรกัน ชายสองคนนี้ทำอะไรกันเจ๊บอกดิ
งานดี
การเงินตาบอก
อ้าว
งานดีๆก็พากันไปรับดอกงานแต่งานหนึ่งสี่
เออ เออ งานกี่กระตึกอะ
งานดีๆไม่ชอบ
รีวิวด้วยรีวิวด้วย ก็ดีๆก็เป็นบอกที่ตายแบบดู
อืม ดอกพิกุลจะร่วงจากปาก
<laughs> เราไปกดยูโรที่ไหน เออ
ถามอะไรก็ไม่พูด
อ่าต้นเรื่องก็ว่าดีๆน้ำเนี่ย โอ้ลั่นแล้ว โอ้ย โอ้โห ใช้เวลาลงของไป สองคันหนึ่งชั่วโมง โอ้โห เกินไปหัวนะ เอาแล้วของแท้เนาะโอ้ลงกลางแดดเลย กลางแจ้งเลยเนี่ย ลงของอะไม่ไม่อยากม่วงกินเนาะ เขาบอกอย่ารักนะแต่กินคาต้นไม่เป็นไร